เซิร์ฟ24อยู่คนเดียว
อะไรเนี่ย อยู่ไหนไม่รู้โทรถามมาเลย
ดิดไปตัวหนึ่ง
ไม่ไปกินซักผ้าทุกวันเลย เครื่องนั่งไม่ไหวหรอก
มีคนอะพี่24
แต่เลยเก็บหมดละ
ตรงไหนอะพี่
เก็บหมดละเก็บบทแคนเลย
เดี๋ยวผมก็ลง
เหลือหน้าพี่สองตัว
24ใช่ไหม
เออ
แล้วพี่วัดทนายกี่โมง
หมดไอ้เหี้ยเก็บสไนตรงนั้นให้พี่ด้วยนะ เดินตรงมา
พี่ลงอยู่กับใครอะ
เดี๋ยว อีกคนไม่รู้ใครอ่ะ พี่ไม่ได้กดดูชื่อแคน ไม่เก็บสไนพี่เข้าก็ซ่องกะลีไปแล้ว เหี้ยนี้แม่งใจร้าย
User joined your channel. User left your channel.
รู้แล้วทำไมฝรั่ง
<laughs>
User
ไม่ตาย
พี่โอ
เออ
มันขึ้นไปห้องบนเหรอ มันอยู่ไหนบ้างอ่ะ
โอ้โหพี่ยิงคนเดียวหมดแล้วเนี่ย
ผมตายยังพี่
เหลือต้องห้องน้ำตำรวจอะมันเก็บของพี่ไปอะ
ไม่ผมตายยัง ดูชื่อผมไหมล่ะ
มันมีสี่ห้าไง
มันร้องเลยอะไร ABC แม่งโหดยอม อะธรรมดาน้องเขียนบอกมันไป
โอ้ยเหี้ยขี้ร้าจังวะไอ้ เหี้ยแม่
User joined your channel.
พี่เด้งนี่พี่โออยู่ห้องนี้มาห้องนี้
เหรอ
ซองกะลีมีพี่โอ
เออมันเก็บของพี่ไปอะต้องกะหรี่อะ
พี่เด้งลงมาเลย
ยิงมันดิ
ที่ลงไปแล้วดีอยู่ตรงแดงหนึ่งเนี่ยมีคนบอกไม่รู้
ไม่มีแรงหนึ่งไม่มีใครเลยตอนนี้ยิงตายหาหมดแล้ว เหลือต้องกะหรี่ตัวเดียวเอง เว้ยลืมอัดคลิป
วาย